อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับ จะแนะนำนะครับในการกระตุกนะครับ กระตุกข้อมือนะครับ ที่จริงแล้วนะครับ การกระตุกไม่ได้กระตุกข้อมืออย่างเดียวนะครับ กระตุกนิ้วนะครับ กระตุกนิ้วอย่างนี้นะครับ เพื่อให้เปลือกมันขาดมาเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ นะครับ กระตุกมือซ้ายเราแค่ประคองนะครับนะครับ มันจะไม่ปวดข้อมือ แต่ถ้าเราใช้ข้อมืออย่างนี้นะครับ ยังไงก็ปวดนะครับ เพราะว่ามันต้องออกแรงกดมีดด้วยนะครับ ถึงผมผมถึงได้บอกว่าที่หูนะครับ มีดด้านนอกนะครับ ไม่ควรที่จะสุ่มสุ่มคมนะครับ เข้าทางด้านในนะครับ แต่ถ้าเรากรีดนะครับ ดึงมามันดึงมาไม่ค่อยได้นะครับ ก็ให้ลูบกับหินละเอียดนะครับ ทางด้านนอกนิดนึงนะครับ ที่เดือยนะครับ ลูบคมมีด คมที่เดือยนะครับ ที่หูไม่ต้อง ที่ที่ที่พุงก็ไม่ต้องนะครับ เพราะว่าเราได้แต่งให้คมมันเอียงเข้าทางด้านในแล้วนะครับ ให้สลบเข้าทางด้านใน สุ่มคมเข้าทางด้านในนะครับนี่นะครับ เวลากระตุกนะครับ เวลากรีดแค่จับอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอียงมีดจิกหน้ายางนะครับนะครับ เวลากระตุกนิ้วนะครับ จะเป็นตัวที่ทำงานนะครับ มากกว่า มากกว่าข้อมือนะครับ ถ้าเราใช้ข้อมือในการกระตุกมานะครับ มันจะปวดข้อนะครับ ก็กรีดไม่ถ้าถ้าถ้าเรากรีดไม่เยอะนะครับ มันก็จะไม่ปวดนะครับ แต่ถ้าเรากรีดไม่เยอะมันก็ไม่เป็นไรนะครับนะครับ เวลากระตุกนะครับ เนี่ยนะครับ กระตุกข้อมือจะกระตุกน้อยนะครับ เนี่ยนี่มันจะเบียดชิดเนื้อเยื่อเจริญมานะครับ ตรงไหนที่ไม่เสมอมันก็จะกินมาจนเสมอนะครับ มีด เวลากระตุก นะครับข้อมือ ไม่ต้องกระตุกเยอะนะครับ นิ้วต้องจับ อย่าแน่นจนเกินนะครับ มันจะปวดข้อมือ ผมจะ แนะนำนะครับ ในคลิปนี้เลยนะครับว่าการ กรีดเส้น หน้าลิ้นยางนะครับ การชักเส้นนะครับ เราต้องเล็งนะครับเส้นทางด้านบนด้วยนะครับลงมาว่าตรงไม่ตรงนะครับ แล้วก็ ถ้าเราเราไม่เล็งนะครับมันจะเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ถ้าเราเล็งเส้นตรงนะครับ มันก็จะตรง กับการกรีด กรีดเส้นนะครับ การหรือว่าการชักเส้นนะครับ แล้วก็ตีนะครับช้อนไอ้ลิ้นยางนะครับอย่าตีเข้าไปลึกนะครับ ตีแค่พออยู่นะครับอย่าให้มันถึงเนื้อแกนไม้นะครับ ครับทีนี้ก็มา ชักเส้นนะครับ ชักเส้น นะครับต้องเล็งทางด้านบนนะครับลงมานะครับให้ตรงนะครับ ตรงแล้วเราก็มาชักเส้นนะครับแต่ผมกรีดผมจะไม่ค่อยชักนะครับ ผมจะเล็งด้วย เดือยมีดแล้วก็จิกหน้ายางมานะครับ นะครับก็กรีด อย่ากรีดลากอย่าชักเส้นจนยาวเกินนะครับถ้ายาวเกินเดี๋ยวถ้าเราไม่เล็งให้ดีมันจะ เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ กรีดไปประมาณหนึ่งคืบก็พอนะครับชักเส้นไว้ แต่อย่าให้มันถึงน้ำยางนะครับอย่าให้มีน้ำยางออกมานะครับเวลาฝนตกลงมาน้ำมันจะซึมเข้าไปในท่อน้ำยางนะครับทำให้เกิดเชื้อรานะครับ ตอนที่เราจิกหน้านะครับจิกเปลือกนะครับ จิกหน้ายางนะครับ จิกตรงไหนนะครับ จิกตรงริมเส้นนะครับเส้นทางด้านนอกนะครับทางด้านนอก ริมเส้นทางด้านทางด้านนอก ถ้าเราจิก ริมเส้นนะครับ ข้างเส้นทางด้านในนะครับ มันจะไม่ถึงนะครับ มันจะไม่ค่อยถึงนะครับท่อน้ำยาง ครับ เราต้องจิก จาก ริมเส้นทางด้านนอกนะครับ จิกอย่างนี้นะครับ นี่ยังไม่ถึง ท่อน้ำยางนะครับยังไม่ชิดเนื้อเยื่อเจริญนะครับ เราต้องเปลือก จะสีอ่ามันจะคายนะครับ มันจะเป็นเปลือกทรายนะครับถ้าไม่ถึงเนื้อเยื่อเจริญ ก่อนที่จะถึงเนื้อเยื่อเจริญมันจะ นี่นะครับจิกจิกจิกจากนี้เลยนะครับ จิก นี่นะครับเห็นไหมครับ ตรงที่ ชิดเนื้อเยื่อเจริญนะครับ มันจะมีน้ำยางนะครับออกมา เยอะนะครับกว่า กว่าเปลือกชั้นนอกนะครับเปลือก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 ทรายนะครับ เวลาจิก วันต่อมาเราก็จิกเท่านี้นะครับเท่าเดิมจิก เอาหินเอาเดือยมีดนะครับ ปักเข้าที่ริมเส้นทางด้านนอกเลยนะครับปักเข้าอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลดมาอย่างนี้นะครับบางท่านลดมาลดมาเยอะเกินนะครับ ต้องจิกมาบางๆนะครับประมาณนี้ก็พอนะครับแล้วหน้ามันจะ เสมอนะครับเนี่ยขนาดว่าไม่จิกอ่าไม่ชักเส้นนะครับ เนี่ยยังเสมอนะครับ แต่ถ้าชักเส้นมันก็จะเร็วนะครับ สำหรับมือใหม่ ที่กำลังฝึกนะครับ ช่วงท้ายนะครับ เวลาจิกหน้ายางก็ นะครับ อย่าเอียงมีดจนเกินนะครับบางคนปักเข้าไปข้างด้านในนะครับ มันถ้าไม่ปัก เข้าทางด้านในก็ เพราะมันจะมันพุงมีดมันเยอะมันจะติดนะครับ ต้องเอียง นะครับนี่ทีนี้การแต่งมีดนะครับก็ไม่ควรที่จะให้มีดเป็นพุง นะครับ เป็นพุงสูงกว่าเดือยนะครับ เวลาจิกนะครับ ข้อมือนะครับ นิ้วนะครับไม่ต้องกำแน่นนะครับ บางท่านกำแน่นผมไม่ได้กำแน่นนะครับ บางคนกำเล่นกำอย่างนี้นะครับมันก็ปวดนะครับข้อมือนะครับจับแน่นเกินนะครับ จับกับนิ้วนะครับมีดกรีดยางจับกับนิ้วก็พอนะครับ อ่านะครับ แล้วไม่ต้องออกแรงกดนะครับมีด ที่มัน นี่นะครับไม่ต้องออกแรงกด แล้วนิ้วจะเป็นตัวที่ ทำงานนะครับ กับข้อนิ้วทั้งหมดนะครับ ข้อ ข้อมือมันก็จะทำงานน้อยนะครับลดการปวดข้อมือ ที่มันปวดข้อ ข้อมือเพราะว่าเราออกแรงกดแล้วเรากระตุกนะครับ ถ้าเป็นหน้าสูงอ่ะมันมันมันต้องใช้ข้อมือ ช่วยด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าต่ำนะครับหน้าก้ม หน้าขนาดที่พอดีพอดีนะครับระดับสายตาก็ไม่เป็นไรนะครับ ครับเดี๋ยว ก็หวังว่า จะเข้าใจนะครับ ผมก็พยายามที่จะอธิบายนะครับให้ละเอียดมากที่สุดนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับ ที่ ตรงกันนะครับ นะครับ ลวดสปริงมันจะง่ายอย่างนี้นะครับเวลาเลื่อน ครับเดี๋ยวผมจะ เนี่ยนี่ครับ ผมชักเส้นไว้แล้วนะครับต้นนี้นะครับ ก็เวลามาจิกนะครับมาจิก มาจิกก็จิกริมเส้นทางด้านนอกนะครับเนี่ยมันจะไม่ล้ำนะครับมันจะไม่ล้ำเส้น ตรง นิ้วนะครับจะเป็นตัวทำงานมากกว่า ข้อมือนะครับ แล้วมันจะไม่ปวด ข้อมือนะครับ เดี๋ยวจะให้ข้อมือดูข้อมือนะครับนี่นะครับดูทั้งหมดนะครับ มือ ช่วง ช่วงแขนนะครับ นะครับ เวลากรีด เอียงมีดปุ๊บจิกหน้าจิกหน้ายางมานะครับแล้วก็ตวัดออก ตั้งมีดมาตรงๆนะครับ นิ้วนะครับ นิ้วจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ เวลากระตุกมานะครับ มันจะลดการกระตุกข้อมือ จะทำให้ ไม่ปวดนะครับข้อมือ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูหน้าก้มนะครับหน้าที่ก้ม หน้าก้มแล้วก็ข้อมือนะครับ แทบที่จะ ไม่ต้อง ทำงานเลยนะครับ หน้าก้มนะครับ ดูนิ้วนะครับนิ้ว ทางด้านขวานะครับมือ มือซ้ายเราแค่ประคองนะครับมือขวาเป็นการกระตุกมานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกนะครับ การ กรีด กระตุกข้อมือนะครับมันจะปวดข้อนะครับปวดข้อมือมาก เอียงมีดจิกหน้ายางนะครับ กรีดมาอย่างนี้นะครับ อันนี้อันอันนี้ คือกระตุกที่มีดเลยนะครับ กระตุก ที่ อ่า เดี๋ยวนะครับ อ่าเทคนิคนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกในคลิปต่อไปดีกว่านะครับ เดี๋ยว จะสับสนนะครับ ใบมีด กับข้อมือต้องมีความสัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็ก็นิ้วมือนะครับ เวลากรีดนะครับ ถ้าเราเอาเวอร์แม่มือนะครับนี่นะครับ เรากรีดมาเบาๆนะครับ มีดตั้งมือซ้ายแค่ประคองอย่าให้มีดตกตกร่องก็พอนะครับ ก็หวังว่าคงจะ ได้รับนะครับความรู้จากคลิปนี้นะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดแชร์นะครับ ผมอนุญาตนะครับ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แชร์นะครับ แชร์คลิปนะครับ เพื่อให้ความรู้นะครับ กับเพื่อนๆเกษตรกรชาวสวนยางของเรานะครับ ทุกท่านนะครับ ได้กรีดยางได้ หน้ายางสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ มีผลผลิตนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ การกรีด ได้ชิดเนื้อเยื่อเจริญนะครับ จะได้ท่อน้ำยางตลอดนะครับ รอยที่เรากรีดอยู่นะครับ มันจะทำให้ผลผลิต ของเรานะครับ ได้แต่ละวันนะครับ ได้เต็มที่นะครับ ไม่ ไม่สูญเปล่านะครับ ไม่สิ้นเปลืองเปลือกโดยที่เราได้น้ำยางต่อวันนะครับ ไม่เต็มที่ ที่ควรจะได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลานะครับ ทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าอัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ